นะจากนี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นการเปิดกิจกรรมนะคะแล้วก็มอบโล่มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่แข่งขัน To be number one ให้ท่าน นายกท่านรองนายกได้พักผ่อน นะคะในช่วงนี้ให้ท่านรองนายกได้พักผ่อน ก็ จะขออนุญาต ค่ะอันดับแรกนะคะ ขอแนะนำนะคะท่านรองนายก
ของน้องๆนะคะ ในวันนี้นะคะนอกจากทางคณะท่านนายกเทศมนตรีได้มาที่โรงเรียนของเราแล้วก็ยังมีประธานสภานะคะ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย
จริงวันที่ทำการแข่งขันคงมีฉากประกอบ นะครับคงสมบูรณ์มากกว่านี้อยู่แล้วล่ะนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ และต้องขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับคณะครูและทีม ทั้ง5ศูนย์6โรงเรียน11แห่งเนี่ย ทางท่านนายก ได้มอบหมายให้ผมกับคณะซึ่งมีสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกองการศึกษา นะครับเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะเกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนตลอดทั้งอาคารสถานที่ ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามให้น่าดูนะครับซึ่ง ลูกค้าสำคัญ
พี่ชื่อพันตำรวจโทวัฒนะคงตามสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สอดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับคณะของ ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดหรือเล่นวอลเลย์บอลในสนามอะไรเงี้ย ถ้าเราเห็นว่าเขามาเข้ามาทำร้ายเนี่ยให้เราวิ่งหนีนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งเนี่ยให้เราวิ่ง
ดันดันสู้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 คนร้ายไม่ยอมสู้เลยครับเอาสู้สู้สู้เนี่ยแบบเนี้ยเราดันเอาเก้าอี้สอดไปที่ขาเก้าอี้ลูกเราดันดันดัน